แค่สเต็ป daylight ก็เฟี้ยวถึงใจแล้วครับ ชุด daylight ของทางร้านนะครับ มีระบบ drop แสงลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อลดแสงแยงตาตอนคืนนะครับผม เฟี้ยวไปเลย ที่ดีกว่านั้นทางร้านนะครับ มีบริการการเปลี่ยนกรอบหน้าเลนส์ใหม่นะครับ ไม่ว่ากรอบหน้าเลนส์จะเหลืองขุ่นแค่ไหน ทางเราก็มีบริการเปลี่ยนใหม่ให้ทันทีนะครับ สวยใสใหม่ๆแบบนี้เชิบๆสุดๆครับผม